สวัสดีครับ โค้ชเค Fitterminal ดอท คอม Intermittent Fasting หรือว่า IF สิบหกทับแปด คือการกำหนดเวลากินอาหารเพื่อช่วยลดน้ำหนักและก็ลดไขมัน ในขณะเดียวกัน Ketogenic Diet ก็เป็นการปรับสลับสวิตช์ให้กับร่างกายจากที่เผาผลาญคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลมาเป็นพลังงาน ก็เปลี่ยนมาเป็นเผาผลาญไขมันแทน Ketogenic Diet และ I F Intermittent Fasting สิบหกทับแปด นะครับเป็นสูตร Diet เพื่อลดไขมันที่นิยมมากที่สุดตอนนี้ และก็มีงานวิจัยรองรับด้วยว่า สอง สูตรนี้ช่วยลดไขมันและก็ลดน้ำหนักได้จริง แต่คำถามคือเราควรจะเลือกทำ Ketogenic Diet หรือว่า I F Intermittent Fasting สิบหกทับแปด ดี ถ้าทำพร้อมกันได้ไหมจะเกิดผลลัพธ์อะไรบ้าง Intermittent Fasting และ Ketogenic Diet มีความเหมือนหรือแตกต่างยังไงบ้าง ใน episode นี้ผมโค้ชเคจะมาเปรียบเทียบ Intermittent Fasting และก็ Ketogenic Diet ว่าแบบไหนดีกว่า มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง และจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราผสม สอง สูตร diet นี้เข้าด้วยกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จัก I F Intermittent Fasting สิบหกทับแปด และก็ Ketogenic Diet กันก่อนดีกว่า Ketogenic Diet นะครับคือสูตรการกินอาหารที่เน้นการกินอาหารไขมันดี ส่วนโปรตีนและก็คาร์โบไฮเดรตจะกินน้อยลงปริมาณคาร์โบไฮเดรตจะน้อยกว่า ห้าสิบ กรัมต่อวันครับ จุดประสงค์ของการทำ Ketogenic Diet ก็คือเราต้องการปรับให้ร่างกายเปลี่ยนจากการเผาผลาญน้ำตาลมาเป็นพลังงาน แล้วไปดึงไขมันมาเป็นพลังงานทดแทนนั่นเองครับ สูตร Ketogenic Diet นะครับเราอาจจะกินไขมันดีมากถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายต้องการต่อวัน ดังนั้นสูตร Ketogenic และก็สูตร Low Carb High Fat Diet นะครับเราอาจจะกินคาร์โบไฮเดรตแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ของปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายต้องการต่อวันเท่านั้น ชื่อ Ketogenic Diet นะครับจะได้มาจากการที่ร่างกายเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงาน ซึ่งก็จะทำให้เกิดแหล่งพลังงานใหม่นั่นก็คือคีโตนนั่นเอง พอเรากินคาร์โบไฮเดรตน้อยร่างกายก็จะมีปริมาณน้ำตาลกลูโคสน้อยลงทำให้ร่างกายเปลี่ยนไปเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงานทดแทนทำให้การลดน้ำหนักและก็การลดไขมันเป็นไปได้เร็วมากครับ ซึ่งบางทีเราอาจจะสามารถลดน้ำหนักได้ถึง สิบ กิโลกรัมภายในระยะเวลาแค่ สอง อาทิตย์เท่านั้นครับ Ketogenic Diet นะครับจึงอาจจะเหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานประเภท สอง ที่ต้องการควบคุมปริมาณน้ำตาลให้อยู่ในระดับปกติ และเพื่อนๆที่มีปัญหาน้ำหนักเกินที่ต้องการลดน้ำหนักและก็ลดไขมันแบบเร่งด่วนครับ นั่นเป็นเพราะว่าการกิน Ketogenic Diet นะครับเราจะสามารถลดน้ำหนักได้เร็วกว่าการลดน้ำหนักแบบมาตรฐาน ซึ่งเราจะกินคาร์โบไฮเดรตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายต้องการต่อวัน อย่างที่ผมเกริ่นไปครับว่าถ้าเรากินอาหารตลอดเวลาระดับฮอร์โมนอินซูลินก็จะอยู่สูงตลอดเวลา ซึ่งร่างกายเราก็อาจจะเสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลิน และทำให้ร่างกายสะสมไขมันมากขึ้นครับ ตัดภาพมาที่ Intermittent Fasting นะครับ Intermittent Fasting หรือว่า I F สิบหกทับแปด นะครับเป็นสูตรการกินอาหารที่แบ่งช่วงเวลาออกเป็น สอง ช่วง เพื่อลดน้ำหนักและก็ลดไขมัน เราจะมีเวลากิน แปด ชั่วโมง และก็อดอาหาร สิบหก ชั่วโมง เราจะเห็นว่าสูตร I F สิบหกทับแปด เราจะกำหนดแค่ว่าเราจะกินอาหารเวลาไหน แล้วก็หยุดกินตอนไหน เราจะไม่จำกัดอาหารประเภทไหนไปเลยโดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตเราเพียงแค่จำกัดเวลาในการกินอาหารแล้วก็ควบคุมแคลอรี่ให้พอดีกับเป้าหมายเท่านั้นเอง การทำ Intermittent Fasting จึงเป็นเหมือนไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิตมากกว่าการลดน้ำหนัก เรามาดูกันต่อครับว่า ไอ เอฟ และก็ Ketogenic Diet มีความเหมือนและก็ความแตกต่างยังไงบ้าง สิ่งหนึ่งที่ ไอ เอฟ Intermittent Fasting และก็ Ketogenic Diet เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือสามารถปรับระดับฮอร์โมนอินซูลินให้อยู่ในระดับต่ำได้ พอฮอร์โมนอินซูลินอยู่ในระดับต่ำนะครับ ร่างกายก็จะสามารถดึงไขมันออกมาใช้ได้มากขึ้นนั่นเอง ส่วนการทำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปด ระหว่างที่อดอาหาร สิบหก ชั่วโมงนะครับ ร่างกายก็จะสามารถเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงานได้ ร่างกายเราก็จะมีแหล่งพลังงานจากไขมันหรือว่าคีโตนเหมือนกัน นั่นเป็นเพราะว่าระหว่างที่อดอาหารฮอร์โมนอินซูลินอยู่ในระดับต่ำ น้ำตาลกลูโคสในกระแสเลือดไม่มี ร่างกายก็ไม่มีทางเลือกก็ต้องดึงไขมันออกมาใช้เหมือนกับการทำ Ketogenic Diet นั่นเองครับ ทีนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าคาร์โบไฮเดรตมันทำให้ฮอร์โมนอินซูลินพุ่งสูงขึ้น แล้วพอมีอินซูลินร่างกายเราก็จะไม่เผาผลาญไขมัน มันจะดีกว่าไหมถ้าเราจำกัดคาร์โบไฮเดรตไปเลยเหมือนกับ Ketogenic Diet แน่นอนครับว่าการลด carb เชิงเดี่ยวไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลขนมปังน้ำอัดลมมันจะสามารถช่วยลดระดับฮอร์โมนอินซูลินลงได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าร่างกายเราก็สามารถเปลี่ยนโปรตีนโดยเฉพาะโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์ไปเป็นน้ำตาลกลูโคสได้เหมือนกัน และพอมีน้ำตาลกลูโคสในกระแสเลือดร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมานั่นเองครับ เราจะเห็นว่าในสูตร Ketogenic Diet ถ้าเรายังกินโปรตีนอยู่ร่างกายเราก็อาจจะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาได้ ในขณะที่การทำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปด เราจะอดอาหารโดยไม่กินอะไรเลยทำให้ไม่มีน้ำตาลกลูโคสมาในกระแสเลือดแน่นอน พอไม่มีน้ำตาลกลูโคสฮอร์โมนอินซูลินก็จะไม่ถูกหลั่งออกมานั่นเองครับ ดังนั้นการกินอาหารสูตรพร่องแป้งอย่าง Ketogenic Diet เราอาจจะได้ประโยชน์ใกล้เคียงกับการทำ ไอ เอฟ ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างนะครับการงดกินคาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้ตลอดไป อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านะครับว่าร่างกายเราสามารถเปลี่ยนโปรตีนเป็นน้ำตาลกลูโคสได้ ถ้าเราเป็นคนออกกำลังกายอยากรักษามวลกล้ามเนื้ออยากเผาผลาญไขมัน เราก็ต้องกินโปรตีนให้เพียงพอ เพราะว่าถ้าเรากินโปรตีนน้อยเกินไป เราก็จะเสี่ยงมากครับที่จะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ ปัญหาที่ตามมาก็คือร่างกายอาจจะสะสมไขมันมากขึ้น หรือว่าน้ำหนักอาจจะดีดกลับขึ้นมาเหมือนเดิม ดังนั้นถ้าเป้าหมายของเราคืออยากลดไขมันแล้วก็รักษามวลกล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุด การทำ Intermittent Fasting อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แน่นอนว่าการอดอาหารมันอาจจะทรมานกว่า แต่เราก็ต้องกลับมาถามตัวเองครับว่าเราอยากลดไขมันด้วยวิธีที่ได้ผลกว่า หรือลดไขมันด้วยวิธีที่ง่ายกว่า ทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่าถ้าเรางดคาร์โบไฮเดรตไป แล้วร่างกายเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงานอย่างเดียวจะเกิดอะไรขึ้น การที่ร่างกายเราจะสามารถดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้นะครับ ร่างกายต้องแยกเซลล์ไขมันออกจากกันก่อน นั่นก็คือต้องแยกไตรกลีเซอไรด์ออกไปก่อนนั่นเอง ไตรกลีเซอไรด์นะครับคือเซลล์ไขมันที่เกิดจากกลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุล ไปรวมตัวกับกรดไขมันอิสระหรือว่า free fatty acid สาม โมเลกุล เมื่อแยกเซลล์ไขมันหรือว่าไตรกลีเซอไรด์ออกจากกันแล้วนะครับ สิ่งต่อมาที่เพื่อนๆต้องเข้าใจก็คือ อวัยวะต่างๆ อย่างเช่นตับไตหัวใจและก็มวลกล้ามเนื้อ จะสามารถใช้กรดไขมันอิสระมาเป็นพลังงานได้ แต่ว่าไต สมองและก็เซลล์เม็ดเลือดแดงจะไม่สามารถใช้กรดไขมันอิสระมาเป็นพลังงานได้ เพราะอวัยวะเหล่านี้ยังต้องการกลูโคสเป็นพลังงานนั่นเองครับ แต่ว่าร่างกายเราฉลาดมากครับ เพราะว่าร่างกายเราจะไปเปลี่ยนกลีเซอรอลจากไตรกลีเซอไรด์หรือว่าเซลล์ไขมันมาเป็นน้ำตาลกลูโคสแทน ดังนั้นถ้าเรางดกินอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตไป ร่างกายเราจะใช้กลีเซอรอลมาเป็นน้ำตาลกลูโคส ยกตัวอย่างเช่น ตับจะเปลี่ยนกลีเซอรอลมาเป็นน้ำตาลกลูโคสเพื่อเป็นพลังงานสำหรับสมองประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมองจะใช้คีโตนเป็นพลังงานนั่นเองครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเซลล์ไขมันหนึ่งเซลล์จะสามารถเป็นแหล่งพลังงานให้กับร่างกายได้ สาม แบบเลย นั่นก็คือกรดไขมันอิสระคีโตน และก็น้ำตาลกลูโคสที่ได้จากกลีเซอรอลที่ถูกเปลี่ยนในตับนั่นเองครับ ทีนี้คำถามต่อมาที่เพื่อนๆสงสัยก็คือ ถ้าจะลดไขมัน หนึ่ง ปอนด์หรือว่าลดไขมัน หนึ่ง กิโลกรัม เราต้องเผาผลาญกี่แคลอรี่ เซลล์ไขมันที่รวมตัวกันเยอะๆนะครับ เราจะเรียกว่าเนื้อเยื่อไขมันหรือว่า adipose tissue นั่นเอง เนื้อเยื่อไขมัน หนึ่ง ปอนด์นะครับจะมีน้ำหนักประมาณ สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัม และในปริมาณ สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัม จะมีไตรกลีเซอไรด์หรือว่าเซลล์ไขมันประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเนื้อเยื่อไขมัน หนึ่ง ปอนด์จะมีเซลล์ไขมันประมาณ สี่ร้อย กรัมนั่นเอง ทีนี้เพื่อนๆรู้ใช่ไหมครับว่าไขมัน หนึ่ง กรัมจะให้พลังงาน เก้า แคลอรี่ ดังนั้นเราจะรู้ว่าไขมัน หนึ่ง ปอนด์ให้พลังงาน สามพันหกร้อย แคลอรี่ เพราะว่าเรา สี่ร้อย มาคูณกับ เก้า นั่นเอง เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราอยากลดไขมัน หนึ่ง ปอนด์เราต้องเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ออกไปประมาณ สามพันห้าร้อย แคลอรี่ หรือว่าเราต้องกินน้อยกว่าที่ร่างกายเผาผลาญวันละ ห้าร้อย แคลอรี่นั่นเองครับ ถึงตรงนี้เพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเทรนเนอร์แล้วก็กูรูต่างๆ ถึงบอกว่าถ้าอยากลดไขมัน หนึ่ง กิโลกรัม เราต้องเผาผลาญให้ได้ เจ็ดพัน แคลอรี่ นี่ก็คือที่มาครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่าถ้าเราทำ If Intermittent Fasting สิบหกทับแปด และก็ Ketogenic Diet ไปพร้อมกันเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง ประโยชน์ข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราทำ ไอ เอฟ แล้วก็ Keto ไปพร้อมกัน การเข้า Ketosis จะง่ายขึ้น และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น การอดอาหารระหว่างการทำ Intermittent Fasting นะครับ จะเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายเข้าสู่ Ketosis หรือว่าโหมดเผาผลาญพลังงานได้เร็วขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าระหว่างที่เราอดอาหาร ร่างกายก็ต้องใช้พลังงาน ซึ่งพลังงานหลักก็จะมาจากไขมันนั่นเอง เพื่อนๆจะเห็นว่าการอดอาหาร สิบหก ชั่วโมงมันเป็นเหมือนการเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้า ketosis นั่นเองครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างอดอาหารนั่นก็คือ ระดับไกลโคเจนที่เป็นแหล่งพลังงานสำรอง และก็ระดับฮอร์โมนอินซูลินจะอยู่ในระดับต่ำทั้งสองปัจจัยนี้นะครับทำให้ร่างกายเราเข้าสู่โหมดไขมันได้ง่าย และก็เร็วขึ้นคำแนะนำที่ผมอยากฝากไว้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำ Ketogenic Diet อยู่ แล้วก็รู้สึกว่าบังคับให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้ยากนะครับเราก็อาจจะเริ่มลองทำ Intermittent Fasting ควบคู่ไปด้วยครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้อที่สองก็คือร่างกายเราจะเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงานมากขึ้น นั่นเป็นเพราะว่างานวิจัยต่างๆ confirm มาแล้วครับว่าการทำ Intermittent Fasting สามารถช่วยเร่งระบบเผาผลาญของร่างกาย หรือว่าระบบเมตาบอลิซึมให้ทำงานมากขึ้นได้ กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตไปยังเซลล์ไขมันโดยเฉพาะเซลล์ไขมันที่เอาออกยากๆหรือว่าไขมันดื้อด้าน กระตุ้นการหลั่งกลุ่มฮอร์โมนแคทีโคลามีนเพื่อมาเผาผลาญไขมัน และก็เร่งการหลั่ง growth hormone ที่จะมาช่วยรักษาและก็สร้างมวลกล้ามเนื้อ ท้ายสุดนะครับการทำ Intermittent Fasting ก็เป็นการปรับอุณหภูมิให้กับร่างกาย เพื่อที่จะเหมาะกับการลดน้ำหนักและก็เผาผลาญไขมันนั่นเอง ข้อดีทั้งหมดของการทำ Intermittent Fasting ที่ผมเกริ่นไปนะครับจะทำให้ร่างกายเราเผาผลาญไขมันมากขึ้น พอไปบวกกับการทำ Ketogenic Diet ที่บังคับให้ร่างกายเผาผลาญไขมันมาใช้เป็นพลังงานอยู่แล้ว การลดไขมันก็อาจจะได้ผลมากถึง สอง เท่าครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีปัญหาสุขภาพนะครับการทำ ไอ เอฟ Intermittent Fasting สิบหกทับแปด แล้วก็ Ketogenic Diet ไปพร้อมกัน จะไม่มีผลข้างเคียงเลย และก็จะได้รับประโยชน์อย่างที่ผมเกริ่นไป แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาสุขภาพ อย่างเช่นเป็นโรคเบาหวาน แล้วก็ต้องกินยาที่หมอสั่งอยู่ อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อน แล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนเริ่มทำนะครับ ท้ายสุดนะครับการทำ Ketogenic Diet และก็ Intermittent Fasting ไปพร้อมกัน มันก็ค่อนข้างจะยากและก็ท้าทายอยู่เหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งเลยเราต้องจำกัดเวลาในการกินอาหาร ต่อมาเราก็ต้องจำกัดปริมาณคาร์โบไฮเดรตให้น้อยกว่า ห้าสิบ กรัมต่อวัน เพื่อนๆบางคนพอถึงเวลากินอาหารก็อาจจะกินมากเกินไป จนส่งผลเสียต่อการลดน้ำหนักและก็ลดไขมันได้ครับ ส่วนตัวแล้วผมอยากแนะนำว่าเรามาดูตารางชีวิตและก็พฤติกรรมการกินของเราเป็นหลักดีกว่า ถ้าเราเป็นคนไม่กินข้าวเช้าอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ชอบอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตมากนะ การทำ Ketogenic Diet และก็ ไอ เอฟ ไปพร้อมกัน ก็จะทำได้ง่ายและก็เหมาะมากกว่า แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการสร้างกล้ามเนื้อ ลดไขมัน เพิ่มสมรรถนะในการออกกำลังกาย และไม่อยากงดอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตไป การทำตามสูตร ไอ เอฟ Intermittent Fasting สิบหกทับแปด ก็สามารถช่วยให้เราลดไขมันและก็ไปถึงเป้าหมายได้เหมือนกันครับ เพื่อนๆคิดยังไงบ้างครับกับการทำ ไอ เอฟ และก็ Ketogenic Diet ไปพร้อมกัน มีอะไรที่ผมยังไม่อธิบาย หรือยังมีคำถามข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วผมจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์ และถ้าตอนนี้เพื่อนๆมีเป้าหมายที่อยากจะลดไขมัน อยากเปลี่ยนแปลงรูปร่าง อยากเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างเข้ามาปรึกษาพูดคุยได้ก่อนฟรี และถ้าเราคุยกันเคมีตรงกันอยากจะก้าวไปเลเวลต่อไป ผมก็มีโปรแกรมออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆแต่ละคนโดยเฉพาะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Fitterminal สำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ